มาต่อกันที่คู่สนิทกันมากดีกว่า
อืม
คู่สนิทในที่นี้ไม่ใช่กิ๊กกันหรือว่าแฟนกันนะคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
แต่เป็นพี่เลี้ยงอ่า
อ๋อ พี่เลี้ยงแต่ละบ้าน
วันนี้มีพี่เลี้ยงหลายบ้านเลยแล้วจะบอกว่าแต่ละบ้านเนี่ยนะเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่นแม่จวบจนปัจจุบันรุ่นลูกเลยนะคะ
อืม อืม โอ้โฮ
บ้านแรกก็คือบ้านของคุณแม่ชมพู่ อารยาค่ะคุณแม่ลูกสามที่มีพี่เลี้ยงคู่ใจก็คือนี่ค่ะป้าเจี๊ยบอ่า
ค่ะ ป้าเจี๊ย บ เสื้อส้มเนาะ
ใช่แล้วป้าเจี๊ยบเสื้อส้มเนี่ยคือพี่เลี้ยงคนเก่งนะคะที่พูดถึงเมื่อไหร่ก็ทำเอาแม่ชมเนี่ยน้ำตาไหลได้ทุกทีเลยที่คิดถึงความซึ้งใจที่มีต่อกัน
อืม เออ อุ๊ยดูตั้งแต่เด็กๆ อืม
หลายคนอาจจะรู้นะคะว่าป้าเจี๊ยบเนี่ยดูแลน้องสายฟ้าน้องพายุและน้องแอบิเกลแต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เออ เจ๊แก อืม
ป้าเจี๊ยบเนี่ยอยู่ดูแลแม่ชมมาตั้งแต่สมัยเป็นนักแสดง
อา
เอาจริงๆคือนานกว่านั้นด้วยซ้ำเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงของแม่ชมเลยก็ว่าได้
ค่ะ
ดังนั้นความรักความผูกพันก็คือ
อืม
ดูแลกันมาตั้งแต่รุ่นแม่ยันรุ่นลูกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
หลายคนชอบป้าเจี๊ยบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะป้าเจี๊ยบเนี่ยดูแลน้องๆทั้งสามคนอย่างดี
อืม
ค่ะ
และการันตีด้วยคำสัมภาษณ์ของแม่ชมว่าป้าเจี๊ยบเนี่ยแหละตัดสินใจทุกอย่างให้ลูกเหมือนกับคนในครอบครัว
อ้อ สุดยอด อืม
ไม่ใช่แค่ในฐานะพี่เลี้ยง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วป้าเจี๊ยบเนี่ยคือหลังบ้านที่แข็งแรงมากๆอันนี้
อืม
อืม
ดีมากเลยนะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแม่ชมถึงได้รักป้าเจี๊ยบแล้วก็ดูแลป้าเจี๊ยบและครอบครัวไม่ต่างจากครอบครัวของตัวเอง
ค่ะ นี่ไงรักป้าเจี๊ยบ
อืม
เออ
และที่น่ารักไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
เขาได้ส่งต่อความน่ารักเนี้ยไปยังลูกๆทั้งสามคนที่มีต่อป้าเจี๊ยบด้วย
อืม
เวลาเด็กๆไปไหนมาไหนสิ่งที่นักข่าวของเราจะได้ยินอยู่เป็นประจำคือเด็กๆจะเรียกหา
ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบนี่
ป้าเจี๊ยบป้าเจี๊ยบ ป้าเจี๊ยบไต่รูปไต่รูปอันนี้คือแอบิเกลพูดบ่อยมากป้าเจี๊ยบไต่รูปให้หน่อยอ่า
อ้อ โอ้
นี่คือความน่ารักของเด็กๆที่มีต่อป้าเจี๊ยบและความน่ารักของป้าเจี๊ยบที่มีต่อครอบครัวของแม่ชมด้วย
ค่ะ นี่
อันนี้คือแอบิเกล
ค่ะ
<chuckles> ล่าสุดเลย
ถ่ายรูปให้ป้าเจี๊ยบอ่า
เออ เอ็นดูนะคะ เจ๊เกลตอบแทนป้าเจี๊ยบแล้วนะคะ
ด้วยการถ่ายรูปให้เออ
เดี๋ยวนะ แต่ว่าเซลฟีนะลูกนะเออ
แต่ว่ากล้องเนี่ยหันเข้าหน้าตัวเองป้าเจี๊ยบจะได้รูปไหมอันนี้ต้องรอดูกันเ
เอ็นดูแล้ว ใช
จ้ะ
่
ออ
นะ อืม อย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะ หลังบ้านสำคัญนะ
ถูกต้อง
ใช่
ใน
คุณผู้
ค่ะ
การดูแลครอบครัว
ชมค่ะอ่ะมาต่อกันอีกบ้านดีกว่านะคะ
ค่ะ
พ่อพ่อหรือว่าพี่บีมกวีค่ะ กับป้านุชพี่เลี้ยง
อ้อ
อ่า
หลายคนเลยเฉพาะพ่อแม่ชาวโซเชียล
ค่ะ
ใช่
ที่เลี้ยงลูกดาราผ่านมือถือเออนะคะ
เออ
อยู่กับครอบครัวตันจรารักษ์ค่ะ มาอย่างยาวนานเลยนะ
อา
ยาวนานที่แปลว่าตั้งแต่พ่อพ่อเนี่ยเป็นเด็กเลยนะตั้งแต่ยังไม่เป็นบอยแบนด์นะคุณผู้ชม
อ๋อนี่ป้านุช ค่ะอืม
อาบน้ำเช็ดตัวป้อนข้าวพ่อพ่อโอ้ยป้านุชเนี่ยทำมาหมดแล้ว
นี่ป้านุช ป้านุชนี่คนนี้
แล้วก็ส่งต่อมายังรุ่นลูกด้วย พี่ธีร์ น้องพีร์แล้วก็สองสาวฝาแฝดอัญญาแล้วก็ไอวาด้วยนะคะ
อา
ดูแลกันตั้งแต่รุ่นพ่อก็ว่างั้นเลย
ค่ะอืม
อย่างฝาแฝดค่ะ พี่ธีแล้วก็น้องทีนะคะ บอกเลยว่าเป็นผู้ชายที่มีการควบคุมอาจจะแบบง่ายบ้าง บางทีก็แบบยากบ้าง
ค่ะ ตามอารมณ์ใช
เด็กผู้ชายเขาจะซนน่ะ
จริงพ่อบีแม่ออยทำไงอ่ะเอาไม่อยู่
่ น้องธีน้องพี
แต่คนที่เอาอยู่ก็คือป้านุชเท่านั้นค่ะ
ค่ะ นี่ไงกอบ
อืม
หลายโมเมนต์คุณผู้ชมค่ะ
กลุ่มอะ
เอฟ ซี บ้านเนี่ยได้ชมกันนะคะ
นี่
ก็อดที่จะรักป้านุชไปด้วยไม่ได้เลยจริงๆ
<chuckles>
แล้วก็ทุกๆปีนะที่วันเกิดของป้านุชนะครอบครัวตันจารารักษ์ค่ะ
อืม
ก็จะจัดวันเกิดให้เสมอเลยเรียกว่าดูแลแบบดุจญาติมิตรสมมงสุดยอดพี่เลี้ยงแห่งบ้านนี้จริงๆเลย
นี่ไง อืม อืมน่ารักเนาะ
ใช่แล้วค่ะคุณ
อืม
ค่ะ
ผู้ชมอ่ะปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งบ้านค่ะ คู่หูคู่ใหม่ที่หลายคนชื่นชอบมากๆเลยก็คือสาวแก้มบุ๋มกับพี่จุ๋ม
พี่จุ
พี่จุ๋มเป็นคนที่ใส่หมวกนะใส่หมวกดอกแบบนี้เลยพี่จุ๋มเนี่ยเวลาใครดูไลฟ์แก้มบุ๋มเวลาขายของก็จะต้องได้เห็นแกอย่างแน่นอนเพราะแก้มบุ๋มมักจะเรียกมาไลฟ์ด้วยหรือมักจะมีคอนเทนต์อยู่ด้วยกันตลอดตลอด
๋มเห็นอยู่ เออ ค่ะ อืม นี่ไง ค่ะ เออ
แล้วรายได้เวลาขายของเนี่ยแก้มบุ๋มนางแบ่งให้พี่จุ๋มด้วยนะน่ารักมาก
เอ็นดูเนาะ แกน่ารักอะ
จนตอนนี้กลายเป็นรายได้หลักยิ่งกว่างานประจำอีกสองคนนี้อยู่ด้วยกันขายงานเก่งมาก
เออ นี่ไง ๆแกป้อนเลย
พี่จุ๋มเนี่ยอยู่ดูแลบ้านของแก้มบุ๋มมานานถึงเก้าปีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
ค่ะ
ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสุขผ่านทุกข์ด้วยกันมาอยู่ไม่น้อย
อืม
โดยเฉพาะช่วงโควิดหลายคนเจอสถานการณ์โควิดเข้าไปไปไม่เป็นนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
บ้านนี้ก็เหมือนกันจับมือกันนับเหรียญซื้อของมาแล้วเพราะเจอวิกฤตค่ะแต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ทิ้งกันจวบจนวันนี้เชื่อเลยว่าหลังจากนี้ถ้าแก้มบุ๋มออกเรือนไป
อืม ค่ะ
พี่จุ๋มเนี่ยแหละคือมือวางอันดับหนึ่งในการดูแลลูกๆของแก้มบุ๋มอย่างแน่นอน
อ้อ
เอ
เตรียมเลย
จากรุ่นสู่รุ่นดูแลแม่แล้วก็ดูแลลูกต่อไป
อ
ใช่
อ่า
ค่ะ
น่ารักทุกครอบครัวเลยนะคะ
อืม